พบกับคาบที่ 1 นะคะ สำหรับเรื่องวงกลม ซึ่งเป็น บทที่ 2 ของภาคเรียนที่ 2 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ของครูกมลวรรณ อู่วิเชียร ค่ะ เรามาดูเลยค่ะว่า ส่วนประกอบของวงกลมนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของวงกลมรูปที่คุณครูกำลัง เขียนในโปรแกรม GeoGebra ตอนนี้นะคะ เรียกว่าวงกลม A ค่ะ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณนะคะลิขสิทธิ์ของ ซอฟต์แวร์นะคะของโปรแกรม GeoGebra นะคะ ที่ได้เอื้อเฟื้อมาให้คุณครูมาใช้ในสื่อการเรียนการสอนครั้งนี้ค่ะ ทีนี้วงกลมนี้นะคะ ชื่อว่าวงกลม A เมื่อลากนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง AB ตรงนี้จะเรียกว่ารัศมีของวงกลมนะคะ สังเกตว่า รัศมีของวงกลมนั้น สามารถมีได้รอบๆวงกลมแบบนี้เลยมากมายไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมนั้นเราก็จะ มีได้มากมายนะคะ หลายเส้นไม่ใช่มีแค่เส้นเดียวตามรูป ทีนี้ ถ้า เราลากนะคะ เส้นตรงเส้นหนึ่งที่มันผ่านจุดศูนย์กลางแบบนี้ แล้ว เกิดอะไรขึ้น เส้นนี้มันจะยาวไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะ ซ่อนนะคะ คุณครูจะซ่อน ซ่อนเส้นแล้วก็ สร้าง เส้นใหม่มาแบบนี้นะคะ ให้อยู่ในแนวเดียวกัน ก็จะพบว่า ส่วนของเส้นตรง นะคะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A ตรงนี้ นะ มันคือรัศมี2เส้นใช่ไหม ที่มันมีความยาวเท่ากัน รัศมี2เส้นนี้ เมื่อเอามาต่อกัน ทำมุมกัน180องศานะคะ เขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเอง มีค่าความยาวเป็น2เท่าของรัศมี ค่ะ แล้วเส้นที่อยู่รอบๆวงกลมนะคะ เราก็เรียกว่าเส้น รอบวง สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการอภิปรายครั้งนี้คืออะไร มันจะมีเรื่องเกี่ยวเนื่องนะคะ ของ สิ่งที่อยู่ภายในวงกลมและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือถ้าคุณครูลาก D dog มาหา B boy แบบนี้ จะพบว่าสามเหลี่ยม ABD ที่ได้นั้นเป็นรูป สามเหลี่ยม อะไร สามเหลี่ยมอะไร ถ้าเราพิจารณานะคะ เราจะพบว่า ส่วนของเส้นตรง AD กับส่วนของเส้นตรง AB นั้นมันมีขนาดเท่ากัน ส่งผลทันทีค่ะให้ รูปสามเหลี่ยม ABD นั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วยังไงต่อ เมื่อมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน เราก็จะสามารถหาขนาดของมุม A ได้ เพราะว่า เราจะใช้สมบัติมุมภายในสามเหลี่ยมจะรวมกันได้ 180 องศา และสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่เกิดขึ้นอีกก็คือ มุมที่ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนของเส้นตรงนะคะ ที่ลากจาก จุดยอดมุม มาที่จุดกึ่งกลางของฐานเนี่ย มันจะทำมุมอะไรกับฐาน คุณครูกด A F แล้วก็ D นะคะ กับ A F แล้วก็ B จะพบว่ามุม F ตรงนี้มันจะถูกแบ่งครึ่งเป็น ส่วนละ 90 องศา พอเป็นส่วนละ 90 องศานั้น เราก็จะได้ว่า ความยาวนะคะ ความยาว ปึ๊บ มันก็จะตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่งด้วยนะคะสำหรับ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าคุณครูลองขยับนะคะ เราก็จะพบว่า มันจะตั้งฉากตลอดเลยนะคะ ข้อนี้ จะหมุนไปเท่าไหร่นะคะ มันก็จะตั้งฉากตลอด แต่ความอันนี้เลขที่หมุนก็คือเลข ความยาวนะคะ ความยาวของเส้น ค่ะ เรื่องนี้ก็จะเอาไปประยุกต์ใช้กับ ใช้กับการแก้สถานการณ์ได้อีกนะคะ ต่อไปค่ะ เรา ความรู้ของเรื่องนี้นะคะจะอยู่ใน ไฟล์ที่คุณครูแนบมานะคะเรื่องวงกลม คาบที่ 1 การทบทวนความรู้เกี่ยวกับวงกลม คุณครูก็จะแนบไฟล์นะคะไฟล์นี้ มีสมบัติคุณครูสรุปมา 5 ข้อใหญ่ๆนะคะนักเรียนก็จดลงในสมุดแล้วก็ค่อยๆทบทวนตามนี้ค่ะอย่าลืมวาดรูปด้วยนะคะเจอกันในคลิปที่ 2 ค่ะ